สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้เราจะมาเที่ยวที่อำเภอดอยเต่ากัน ใช่แล้วครับ ที่นี่เลยทะเลสาบดอยเต่าครับ ทะเลสาบดอยเต่าเป็นพื้นที่น้ำท่วมถึงหลังจากการสร้างเขื่อนภูมิพลเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยเจ็ด เป็นอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ ตั้งอยู่ตำบลท่าเดื่อ อำเภอดอยเต่า จังหวัดเชียงใหม่ มีลักษณะเป็นเวิ้งกว้าง สุดลูกหูลูกตา นอกจากจะเป็นพื้นที่เกษตรกรรม เลี้ยงสัตว์ และทำประมงน้ำจืดแล้ว ยังเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของอำเภอดอยเต่าอีกด้วย ทั้งนี้ทั้งนั้น ทะเลสาบดอยเต่าก็ขึ้นอยู่กับธรรมชาติ เมื่อเกิดฝนแล้งติดต่อกันหลายปี ระดับน้ำเขื่อนภูมิพลลดลง ก็จะส่งผลกระทบต่อทะเลสาบดอยเต่า ระดับน้ำแห้งขอดเหลือแต่สายน้ำเล็กๆเท่านั้น เรือนแพของผู้ประกอบการก็จะมีการถอยร่นไปตามสายน้ำที่ห่างจากบนฝั่งไปไกล บางรายก็ค้างเติ่งอยู่บนบก อาชีพชาวประมงก็เดินทางไประยะไกลเช่นกัน แทบไม่มีปลาให้จับ แต่ชาวอำเภอดอยเต่าก็ได้พลิกวิกฤตเป็นโอกาส ใช้พื้นที่เป็นที่เลี้ยงวัว เพาะปลูกข้าวโพด มาเที่ยวทะเลสาบดอยเต่าแล้วไม่ต้องกลัวหิวนะครับ ที่นี่มีอาหารอร่อยๆ รสชาติถูกปาก ราคาถูกใจ พร้อมที่พัก มีไว้บริการสำหรับนักท่องเที่ยวทุกท่านทุกคน ทะเลสาบดอยเต่า ห่างจากตัวเมืองเชียงใหม่เพียง เก้าสิบเอ็ด กิโลเมตร ใช้ระยะเวลาในการเดินทาง หนึ่งชั่วโมง สามสิบ นาที